สมมุติว่าว่ายไปถึงแล้วมันจะเกิดสงครามว่ายดึงศพไปอุ้มศพว่ายอุ้มศพฆ่ากันก็ระวังหน่อยนะเผื่อไปมันอุ้มแล้วเราไปกดอุ้มอีกทีนึงมันจะปล่อยนะเราต้องให้มันอุ้ม
ใครยังไม่ถึงเปล่า
สัตว์เอ้ยหน่วยซิล
มันบ่อนี้ดักตามลิงฝั่งใช่ไหมพี่
มันอาจจะไปสนาม
พัดเราจะเป็นนักประดาน้ำเหรอ
กูเรียกฉลามมา
น่าจะมีพวกกล้วยอ่ะพี่กล้วยแล้วก็ไอ้ร้านเหล้าอ่ะ
ทำอะไรรีบทำนะตอนนี้มันรู้แล้วนะว่ามึงกำลังว่ายไปอ่ะมั่นใจ
ใช่ต้องรีบ
รออะไรอ่ะ ไปเลย
แล้วใครไปหายไปคนหนึ่งวะเนี่ย
ไปเลยจ้า
ไม่บอดชอบไม่คม
เดี๋ยวกูเช็คอยู่บ้านให้ว่าใครมันชอบแอบ
ของมุมมองที่หนึ่งนะ
ออโต้เปล่าที่โดนไอ้นี่หรือเปล่าที่ว่ายไปดูอ่ะไม่เกิด
ออโต้
เมื่อกี้มีฮอขับไปเรือดับเรือรบเรือ
ข้าวไปไหนอ่ะ
มึงฆ่ามึงถ้ามึงฆ่ามันเสร็จมึงว่ายกลับฝั่งมาเลยนะหนึ่งตัวต่อหนึ่ง
เอ็มร้อยไม่ว่ายเท่าเดิมว่ะ
เอากลับมาฝั่งมาเลยนะ
แต่ในกรณีนี้ด้วยนะในกรณีที่มันอยู่เต็ม30มึงต้องโดดนะเว้ยน้องมึงต้องเช็คยอดมาให้ดีนะ ตัวรอดด้วยนะเว้ยไม่ก็ฆ่าแล้วเอาศพมันมาก็ได้นะหมายถึงว่าถ้ารู้ว่ามันเยอะจริงๆอ่ะ30อ่ะมึงตีมันตายมึงเอาศพมันมาเลย หมวกจบไฟ คำนวณกันเองเลยอ่ะคนที่เล่นอ่ะ
ได้ศพแล้วโดดหนีเลยดีกว่าได้ศพแล้วโดดหนีกลับฝั่งเลย
อย่าห่อนะอย่าห่อนะมันเป็นทะเลดำนะมันยกเคสนะ
แลกไปเลยได้ศพแล้วโดดหนีกลับฝั่งเลย
ใช่แบบนั้นก็ได้พี่ว่าก็เฟี้ยวเหมือนกันคือได้ศพแล้วก็มาเลยก็ได้ ถ้ามันเยอะอ่ะ
กล้วยยังพี่ไปดัก
ผมดักไอ้นี่นะ
อันนี้มันหน่วยซิลนี่หว่า
สนามบินล่างสนามบินล่าง
เฮ้ย
สีน้ำเงินนี่รถพี่เซิร์กเหรอ
โอ้โห หน่วยจู่โจมทางน้ำนี่หว่า
ไอ้เต๋ยมาดูบ้านมันดีกว่าแต่มาดูบ้าน
ดูบ้านมันลงผมอยู่บนบ้านมันเลย
โอเคให้ไอ้นี่ไปมึงขึ้นรถไปนะมึงอย่า
พี่เต๋ แล้วในกรณีที่ผมว่ายน้ำอยู่แล้วตะคริวกินขาทำไงดีพี่
ชักว่าวชักว่าวน้ำนะชักว่าวชักว่าวให้หำมึงเอาหำว่ายแทนขาได้ไหม
พี่
ทำได้นะกูเชื่อใจในตัว
หมุนนะมึงก็หมุนเป็นใบพัดดิมึงก็ลอยตัว
หางไอเรือหางยาวอ่ะอ้อน
ใกล้ถึงแล้วนะ
กูทำมาจำนะตอนกูอาบน้ำ
ได้หรอใกล้ถึงได้ถึงเรือแล้วเหรอ
ผมว่ายออกมา
ใช่เหรอ
กูว่าเกือบ10
แดกเอ็มร้อยแล้วมันจะว่ายไวขึ้น
เหี้ยยังไม่เห็นไม่ได้ทั้งเรือเลย
ไม่ไหวกูแดกแล้ว
ก่อน5 ทุ่มแน่ก่อน5 ทุ่มแน่ถึงก่อน5 ทุ่มแน่
ไอ้พัดมึงกล้ามโตจังอะมึงถึงเรือแล้วเหรอ
ทางขึ้นอยู่หลังเรือนะทางขึ้นอยู่หลังเรือนะ
ก็ไอ้พัดมันใช้วิธีหลังเรือบอกเมื่อกี้พี่
ไอ้เซิร์กเดี๋ยวนี้น้องมันฟิตเนสทุกวันนะเว้ยเหี้ย
เห็นเรือแล้วนะ
ท้ายเรือท้ายเรือเนิร์ด
มึงว่ายไวจัด
น้ำไวจริงเนาะ ว่าท่าแล้วว่าท่าเรือไปเนี่ยมึงได้ท่าไม่ท่าอะไรเนี่ย
อาฟรีตาย
กูไม่ได้ขับเรือแต่กูไปอยู่บนเรือเขาได้ไหม
ภาพเสื้อ
กูไม่ได้ขับเรือ กูไปแอบอ่ะ มันมีเรือจอดอยู่กูไปแอบ
เฮียแล้วพวกแม่งว่ายน้ำกันมาตรงนี้เลยเหรอวะแบบแอบ
เดี๋ยวจะเชื่อ
มานะเขาเรียกมานะ
ต่อให้กูจะอันนี้ขนาดไหนกูก็ไม่คิดที่จะไปอยู่ตรงนั้น
เรือรบอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ได้ผมแย้งแน่นอนอ่ะไปเรือรบอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบโอ้โห
เหมือนแบบว่ามันแบบไม่เอาที่อะไรแล้วอ่ะ
ขากลับมันกลับไงวะอยากรู้ก็ว่ายกลับเนี่ยเหรอ
ตอนมันก็กลับตอนเช้าไงเฮีย
มันก็ยอมตายไงมันยอมตายไงแล้วมันลงไปได้
ตอนหมอไม่มาพี่เอ็นหมอไม่มี
ใช่เหรอยอมตายแล้วให้หมอไอ้นี่ได้ด้วยเหรออย่างเงี้ย
ได้
มันได้กลับกระลาดไง
มันได้กลับกระลาดไง
ทีเอออน
โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
แต่ที่ถึง6 โมงอะหมอไม่มีอะ
ของจริง
ถ้ามึงล้อมันได้ยาวเลยนะ
เฮ้ยตอนพวกเราหยุดกันอ่ะกูอยากให้คนมาออนกันไหมมึงอยู่คุณละขอบทะเลเลยอยู่เลยไกลๆเลย
เคยแล้วนะพี่ อยู่เลยอะไกลๆโดนละเรียบร้อย
เอาให้มันหาย
ไอ้นะไอ้บ๊อบโดนเหรอ
อันนั้นไงมึงจำไม่ได้เหรอที่เล่นอ่ะแล้วอยู่ในน้ำลอยคอตามเกาะ
มีมึงมีกูไอเฮียจิ๋วไงที่เกียจไหว้ไอเฮียจิ๋วอ่ะโดน
แม่งมาทุกเกาะแม่งรู้หมดอยู่ไหนอะไรยังไงอ่ะไอ้เหี้ย
กูลองลงไปดูน้ำโอ้ยลึกจัดไอ้เหี้ยน้ำลึกจัด
กินคน
ไอ้ขึ้นก่อนดิขึ้นไงวะเนี่ย โอ้โหมันลึกจังวะไอ้เหี้ยลงไปนิดเดียวเอง
ทีละคนสองคนเนี่ย
ต้องหันหน้าออกไปทางหลังอะนะ
ไอ้หลอยออนมึงยังอยู่ไหมนี่
ไอออนตายแล้วตะคิวแดกจมน้ำ
ไอ้ตรงไหนผมจะถึงเรือแล้วนะนี่อยู่ตรงไหนนี่
มึงเรือไหนนี่เรือลักชัวรี่นะเว้ยสีดำๆนะ
อุ้ยเอาไอ้เหี้ยว่ายผิดทาง
ซ้ายมานะไม่ใช่เลี้ยวขวา
กันจริงไหมเนี่ย น้องๆมันถึงจริงไม่ใช่เล่นๆนะมันต้องพูดจริงนะเนี่ย
จะอยู่ฝั่งขวาเรือมาแล้วนะจริงใกล้จัด
เอาเคนด้วยเฮ้ยมาได้ไงวะ
มึงนัดกันที่ขึ้นกันด้วยดิเผื่อมึงหากันไม่เจอ
เรือนะท้ายเรือท้ายเรือ
ขึ้นฝั่งไหนจะบอกกันด้วย
ตอนผมยังไม่รู้เลยมันขึ้นตรงไหนครับพี่
กันเรือเจอกันเรือ
มันต้องใส่หน้ากากบนอากาศใช่ป่ะพี่อย่าไปใส่ตรงใต้น้ำ
ไอ้ใส่ในน้ำได้
มันมีไอ้นี่บอกว่า
ขอแค่เวลาหมดต้องเวลาหมดนะ
มีเดินออโต้
ไอ้ใส่
จะได้ดำเลยไงเดี๋ยวอยู่ข้างบน
ชอช้างดีกว่า
วันนั้นมันออกเกมนะพี่รู้เลย
แต่ผมว่าแม่งเล่นว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เหรอ
อยู่บนเรือแม่งอยู่บนเรือยังไงแม่งก็เล่นไป
กูไม่ได้กินผลปีศาจ
แล้ว แล้วคืออะไรวะเมื่อเช้าที่มึงเล่นคือที่อะไรวะไอออน
ป้าผมครับ
คืออะไร
17 เดือนน้องชาย VDWT เชีย
ฟังเสียงพี่ดีนะ
เอาใหม่ตั้งทำไม
กล้วยอยู่มันมีสิทธิ์แนวโน้มสูงมากเพราะเป็นที่เก็บรถเก็บอะไรได้หมดเลย
เพราะไม่หรอกมันก็ว่ายกลับบ้านได้พวกที่เนี่ยถ้ามันจะมาเกาะมันจะมาคุย
ว่าแม่งโดดลงเรือหมดแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ดัก
ไม่มันก็เก็บรถจากบ้านแล้วก็ว่ายจากบ้านไปไงพี่มันไม่จำเป็น
ไม่มันอาจมันจ่ายนี่ก็ได้มันฆ่าเราได้ทีละตัวมันอาจจะมั่นใจจนแบบว่ามันรอฆ่าก็ได้พูดถึง ลองดู
ไม่ก็เป็นแบบที่เพื่อนบอกลอยคอไว้แล้วพรุ่งนี้มันก็ตายแล้วก็ค่อยมาเนี่ย
เอ้ยมันเกาะเรือไปได้ไหมวะแล้วมีเรือพันโลอยู่ข้างกูน่ะ
กูกินนะแป๊บนึงไปก่อนเลย
มันจะครบเวลาก่อนหรือเราจะว่ายถึงก่อนวะ
ถึงก่อนถึงก่อน
ก็จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไอ้พัดจะถึงแล้วเนี่ยพวกมึงว่ายช้า
กูว่าทรมานแค่ไหน
เฮ้ยผมอยู่ใกล้สุพัฒน์ผมใกล้ถึงแล้วเหมือนกัน
คนขับเรือผ่านไปต่อหน้า
มึงระวังมันยิงมึงนะเว้ย
ไปไม่ได้
ยิงนะเว้ย
ถ้ากดหน้ากากดำน้ำยังไงก็ไม่ตายใช่ปะ
เออกดไปเลยเป็นหน้ากาก
ไอ้ปื้มมึงมีช็อตตอนที่มึงไปเจอเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาร้องนะ
มี
แจ้งนะ
เฮ้ยออโต้มันมีกี่คนเมื่อกี้เย็กยอดได้ปะ
ตอนผมขึ้นไปเจอมัน4 คนครับพี่ ตอนผมจะขึ้นเรือมัน4 คน
ตอนช็อตตกใจด้วย
ผมว่ามันมี
ตกใจกับมันอ่ะ
ช็อตจะเอ๋เลยนะ
ผมขึ้นไปหายใจใช่ป่ะเจอมันยืนแบบว่านิ่งๆอยู่แบบอุ้ย แล้วผมก็รีบลงดำน้ำลงมาแล้วก็บอกเปลี่ยนวอยนะ
บอกอุ้ย เหี้ยอะไรวะคังคกก็วะ
มันยืนแบบเป็นหุ่นเลยแบบหุ่นไอ้นี่เลยอ่ะหุ่นรปภเลยอ่ะ
ฮอในทะเลด้วยฮออะไรเนี่ย
ไม่แจกอีโมเลย
มันต้อง
แม่งเอาผมลงทะเลดำดิ
แค่ดำน้ำออกมาแล้วมันก็ว่ายลงมาประมาณ 5-6 คน
ที่จอดตรงนั้นรถมันไม่ดูดใช่ไหม
ผมอยู่ใกล้สุด
ถึงท้ายเรือนะเอาไง
ที่จอดข้างบนนั้นรถดูดไหมล่ะ
ไม่ถึงเลย
ถึงเลยครับพี่
กูก็หา
อยู่หน้าเรือว่ะพี่คือฝั่งเกาะใช่ป่ะพี่
ขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
ตรงกูไม่ดูดตรงมึงมันดูดไง
ซ้ายขวาคือขวาซ้ายไหนวะ
เรือดีรู้จักห่างเครื่องเรือเปล่า
ซ้ายหรือซ้ายห่างเครื่องหรือขวานะ
ให้ผมไปที่ไหน
หลังมันทางขึ้นมาหลัง
อยู่ตรงกลางอะ
ตอนนี้ให้ผมไปที่ไหน
กูดำรอได้เรือนะ
แล้วก็เฝ้าตามขอบ
จะชิดเรือมันแล้วนะ
อยู่หลังสุพรรณเลยอยู่ติด
ขึ้นเรือเลยเหรอใช่ปะ
ได้เอาขึ้นเรือห้ามขึ้นห้ามขึ้นเรือ
พี่เห็นขึ้นอะไรหน้าผมว่ามีใครตามหลัง
ถ้าผมอ่ะขี่ฉลามไปได้ไหม
อย่างเงี้ย
อย่างนี้ได้ไหม
ไม่รู้
บอกว่าห้ามใช้เรือ
เฮ้ย
ใช้ฉลาม
งั้นกูขี่ฉลามก็ได้
กูเกาะสมอลำนี้ไปอ่ะกูเกาะสมอลำนี้ไปอยู่อ่ะ
อ๋อมาส่งผมดาดฟ้าไม่มีแล้วนะ
ไม่มึงก็บอกดิไอออนมึงได้ยินเสียงปลาพูดกันอะ
เออ อย่างนี้ก็ไม่ผิดนะถ้างั้นอะ
พี่ทำคอแมนเหรอเนี่ยกูว่าแล้วรู้สึก
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยกูอยู่ท้ายเรือ
ใต้ท้องเรือมาแล้วเนี่ยเห็น
ผมอยู่ใต้ท้องเรือ
มาแล้วเนี่ย
แป๊บรอแป๊บยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงเลยครับพี่
เราพูดดิ
ผมกับสุพัฒน์ถึง
กูถึงช้านะ เพราะว่ากูโดนขึ้นซัดแบบซัดกลับอ่ะแป๊บนึงไกล
เฮ้ยทีหลังนะไอ้เนิร์ดมึงเลิกเรียกเฮียออนใหม่นะมึงให้ไม่อยู่
ไอ้เหี้ยมันถึงกันไวจังวะ
นั่นเลยที่ผมว่ายข้าม7 วัน 7 คืน
ไอ้ยี่นี่ลีลาจัด
ได้เหรอพัด
ช้าแค่ช้าหน่อย
เรือเนี่ย
ผมมาช้าหน่อยผมโดนขึ้นซัดกลับ
ใต้เรือผมยังไม่อยากขึ้นไปไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวรอพร้อมกันก็ได้ดำไว้
กล้องส่องทางไกลหน่อยกล้องส่องทางไกลหน่อยมีเปล่า
ขอพูดระบุตำแหน่งหน่อยคนนึง
ไม่ถ้าว่ายไปแล้วมันไม่อยู่นี่กูอยู่แบบที่มึงบอกได้ป่ะแบบรอบอกนี่แล้วกูค่อยตายกลับอ่ะ
กูทำอย่างนั้นนะ
ให้หมอขับฮอมาแค่นั้นแหละ
กูเดี๋ยวกูยอมให้หลอดอาหารหมดแล้วกูให้หมอมารับกูดีกว่า
ของผมหมอสองคนยังเอาไม่อยู่
ยัง
ใบพัดหลังเรือมาแล้วเนี่ย
เลยครับพี่ ผมกับสุพัฒน์ถึงแล้ว
อีกครึ่งหลา
ไม่นะมันเก่งจัดเลยว่ะลุงเลจัดเลยว่ะ
เอาวีพี่
เรามาหาเขียดกันเหรอ
ตอนแอบเนาะ
ไอเหรียญนะกลับไปอ่ะ
เขียนอะไรอยู่ใน
เฮ้ยใครอยู่หลังเรือมันอะชุดขาวๆอ่ะพี่
เราไม่น่ามีนะชุดขาวๆสุพัฒน์น้อง
มัน
ใช่พี่เห็นรองเท้า
เพราะหมอ
ขากลับนี่อุ้มกันกลับได้ไหมผม
ไม่เห็นใบพัดเรือแล้ว
หมอมาเอาศพผมด้านบนดาดฟ้าไม่มีอ่ะมันน่าจะลงไปแอบ
500,000นะใครจะให้กูอุ้มกลับขากลับรับจ้าง
ใช่เหรอมันอุ้มกลับกันได้ด้วยเหรอ
ไปกูไปนะ
แต่ตรงนั้นมันคือทะเลดำแล้วนะตรงที่เรือมันอยู่
เพื่อนคนนึงแล้วเว้ยมา
เรือโต้มันมีห้องว่าในเรือผมจำไม่ได้
มันมี
เยอะมากในห้องดูอ่ะ
ต้องเงียบแล้วนะมึงต้องเงียบยุทธการเงียบนะ
หน่วยซิลว่ายมา10 กว่าคนตอนนี้เหลือแค่4
เหลือ4
5 ใกล้ๆ
ที่ฝึกกันเยอะ
เป็นลมน้ำแรง
น้ำไม่แข็งเว้ยไอ้พวก
ไอเดียวโดนน้ำไปเดี๋ยว
ไอ้ยอดเบาหน่อยยอดเบา
โอเค
เลือด
สอบหน่วยซิลเหรอ
ไม่แต่ประเด็นน่ะคืออะไรรู้ป่ะพี่มันเอา
วันเรียกบาร์เวอร์คือ
ศพผมอ่ะทิ้งลงทะเลดำ
อยู่ตรงแหลมๆหน้าเรือมันต้องไปไหนต้องตรงไปทางซ้ายเหรอ
โอ้พี่
ขวา
เลยพี่
หมอสองคนเอาเคสผมไม่อยู่อ่ะต้องให้นายกมา
ไปเจ็ดแล้วเว้ยเจ็ดแล้ว
โดนบักขึ้นไปเด้งขึ้นเด้งลง
มาแล้ว
เรือนี้กับเรือจากจีนไอจากจีอะไรนะชื่อเรืออะไรนะ
เรือลึก
จากกีนะหรือเบส
อันไหนใหญ่กว่ากันวะ
พี่อ้อนเร็วๆเถอะพี่อ้อน
ตายอยู่ไอ้ย้อนเป็นอะไรอ่ะ
ย้อนมีปัญหานะตรงเนี้ย
อยู่ใต้เรือแล้วอยู่ใต้เรือ
ขึ้นมาเงยบนผิวน้ำ
ดูหน้ากากเลยนะตายมีใครตายไหมน่ะ
แต่กูเจ็ดทางขึ้นเลยใครไม่ตามหลังกูอยู่
หน้ากากพอไหวกลับไปเนี่ย
ผมหมด
ขึ้นไปมัน20 บวกก็โดดดีครับ ทหารเขามีก็มีสอนให้หนีเหมือนกันทหารเขารู้จักให้สอนให้รู้จักเอาตัวรอดทหารน่ะ
ตอนเที่ยงน้อง
ไอ้น้องมันไม่ตอบมึง
ไม่ใช่ว่าต้องสู้อย่างเดียว ทหารน่ะ
มันมาเข้าอีกทีพวกตีหนึ่งอ่ะมึงเชื่อกูเนี่ยตีหนึ่งอ่ะ
หลักสูตรผมอ่ะ
เที่ยงคืนอ่ะมึงเชื่อกูมันจะเข้ามา
ไม่ไหนว่าทางขึ้นกูว่ายวนจะรอบ
เพราะมันเหลือชั่วโมงเดียวอะมันเข้ามาตอนไหน
ผม
ขึ้นข้างบนขึ้นไปก่อน
ใช่
ผมถึงท้ายเรือแล้วอะตรงไหนวะ
แล้วนะ
เดี๋ยวเพื่อหยุดตืมเลยพี่เพื่อหยุดตืม
ผมกำลังว่ายมาไงรอก่อนนะ
ตรงตูดเลยใช่ไหมไม่ใช่ข้างๆใช่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ยเพื่อนลอยเพื่อนลอยทะเลเนี่ยเห็นไหม
แต่ตัวที่แทงผมมันต้องเข้ามานะ มันยังไม่ถึง30 นาที ประเทศลี
ประเทศลีมันประเทศลีมันไอ้นี่ได้ไม่ใช่ต้องเข้ามาหนีก่อน
แล้วถึงแล้ว
ต้องเข้ามา
หมดแล้วนะเนี่ย
เพราะผมเจอก่อนมันจะรี
แต่มันต้องเข้ามาหนีก่อนครับ
มึงก็ถ่ายรูปเลย
ขึ้นมาแล้วนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 8 คนใครยังไม่ถึงวะ
ไม่ถึงอ่ะ
เปล่า
พี่อยู่ไปนู่นอ่ะ
ถึงแล้วผมถึงแล้ว
ขึ้นมายืนข้างบน
เอาแล้วเขาขึ้นเรือกันแล้ว
ถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยใครเล่นปืนถือปืน
ไอ้วันมึงขับแหละ
นั่นไงพี่
เอาล่ะคนไปไกลนะรอเพื่อนก่อนนะ
พี่ ผมจะถึงแล้วนะโยนห่วงมาหน่อย
คนเราครบไม่เนี่ยเรานับไม่เนี่ยพี่
ดีว่ามีช็อต jump scare ไหมวะ
เฮ้ยลงเลยเว้ยโคไปถึงยังพี่โค
เลยนะใครถึงแล้ว
พี่โคถึงยัง
หาทางขึ้นไม่หาขึ้นไม่เจอ
เขาอยู่กันเป็น10เลยเนี่ย
ทางขึ้นอยู่
โยนห่วงยางให้ผมหน่อยดิจะถึงแล้วเนี่ย
ระวังหลงทางทางเข้านะออกไปได้นะ
ออกอยู่กลางเรือทางขึ้นอยู่ทางกลางเรือ
คนไปหลุดเดี่ยวนะ
เนี่ยวิ่งแยกกับเพื่อนเด็ไปซ้ายคนเดียว
ไอ้เซิร์ฟอยู่ไหนไอ้เซิร์ฟ
ผมอยู่ไอ้นี่ตู้คอนเทนเนอร์ล่างอ่ะ
ข้างบนผมหน่อย
ทางน้ำหน่อยทางน้ำหน่อย
เลเบลเหรอ
ไม่เจอเลยครับ
ไม่ฝั่งไอ้เนี่ยเรือส่งสินค้าไอ้ที่มันมีตู้คอนเทนเนอร์เยอะๆอ่ะ
พี่เวทอยู่ไหนพี่จะว่ายกลับมาพี่
เอาเหงา
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
หาข้างบนเรือนะ
กูอยู่ข้างบน
ตายฝั่งยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ผมว่าแทงกันให้หมอมาดีกว่า
พี่เป๊ปแบบนี้เราเช็คได้ไหมว่าเขาอยู่ถึง60ไหมอ่ะมันออกแน่ๆอ่ะนะ
โอ้
ก็ยังไม่เข้าเลย
คนที่ฆ่า
เวลามันยังอยู่มีเวลาถึงตี 2ไงเนิร์ด
จะมาตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ในช่วงเวลาไหนก็ได้จนกว่าจะถึงตี 2
แต่ถึงว่า
เฮ้ยเราต้องมานะหมายถึงถ้าสมมุติเราหยุดอ่ะพวกเราต้องเข้ากันมานะเราต้องแบ่งคนเข้ามานะ
ดูคนเข้ามาให้พี่
ออนไว้ถึงอย่างออน
มันมีเวลา
ไว้กลับเลยไว้กลับเลย
ใช่ไหม รอเต็นท์ไปตั้งแคมป์บนนั้น
เฮ้ย วอเรียกบนฝั่งหน่อยพลทหารว่ายกลับไม่ไหว
มึงตายคนนึงดิ
พลทหาร
ให้หมอเรือเอาคอมา
พลทหารว่ายกลับไม่ไหว
ตายบนเรือดีกว่าตายบนเรือ
เลเบลล่างมันมีเรือ
เขาห่อศพกันไปได้ไหมแทงกันไปได้
ที่จอด
เขาห่อไปได้ปะ
สองลำนะเผื่อจะเช็คอะ
กันหมด
ไปตายแล้วให้หมอมารับดีกว่ามั้ง
ให้เขาห่อไปมากลางเรือกันเลย
พลทหารไม่มีแรงวิ่งกลับตอนเนี้ย
ไปตายด่านฟ้าเรือหน่อย
อะไรนะอะไรนะ
ไม่มันมาไม่ได้เรือ
ไม่ใช่หมายถึงเรือบนฝั่งที่เป็นฉากสองอันน่ะเลเวล
ว่ายไม่ถึงมึงว่ายกลับเลยนะ
คนมอบเรียกหมอละ
โอ้ยเฮียไม่ทันแล้วอยู่ท้ายเรือแล้วตอนเนี้ย
ต้องลองหาเรือลำอื่นดูเนิร์ดว่ายต่อเนิร์ดไปหามีเรือบนฝั่งอีกสองลำอ่ะสาม
หัวเรือท้ายเรือดูยังดูหมดยัง
เดี๋ยวพี่ไปดูให้เดี๋ยวพี่ไปดูให้เรือ
มีสามสี่
ภูประดับมันเอาเรื่องมัน
มันมีไอ้ตรงนั้นด้วยพี่เต๋อไอ้ตรงโพ NZT เก่าอ่ะที่มันต้องปีน
ธรรมดาน้องธรรมดาธรรมดาน้อง
ใครเพิ่งว่ายมาถึงอ่ะ
ร้อยเลยพี่เมื่อกี้
ฮัลโหลขึ้นทางไหนอ่ะมารับหน่อยดิ
ไปรับหน่อยใครรู้แม่ไปรับหน่อย
โอ้
กลางเรือพี่
เจอละอีกแค่น
มันพาคนในแก๊งมานิทรรศการ
เพิ่งว่ายถึงอ่ะเมื่อกี้ไม่มีใครโยนห่วงยางให้เลย
นมสดนี่ขี้เกียจนะว่ายถึงหลังเลย
ไอหา88ดิโคตรดิ
อยู่ด่านฟ้ากันเหรอ
ตรงหัวเรือมีคนปะกูดู
อยู่ตรงไหนกันวะตอนที่พี่เจอ
ท้ายเรือเลยพี่เจอท้ายเรือเลย
มันไม่เข้ามาเว้ย มันไม่เข้ามาเที่ยวกูเลย
ใจเย็นพลทหารว่ายน้ำไม่ไหวแล้วครับคุณดู
ได้ยินเสียงหมอ
พลทหารผมไม่ว่ายน้ำไม่ไหวแล้วตอนนี้ ไม่มีแรงว่ายแล้ว
ไปขึ้นดูเรือแดงให้ ก่อน
ไม่พี่ มันไม่มีศพหมอมันก็ขับกลับดิพี่ใครชุบเกิดอ่ะ
โอ้พัดเอ้า
มันต้องมีศพไปพี่หมอมันถึงจะลงมาชุบอ่ะ
เอาใหม่ดิ
รู้ว่ามันจะเห็น
แทงเอาแทงผม
รู้มาได้รู้มาอยู่ใน
อยู่แถวพี่ตีมันอยู่แถวกล้วยแหละเนี่ยทางผมจำได้ผมจำทรายได้
โหมึงจำยันทรายเลยไงเปิด
เนี่ยผมจำได้อยู่แถวกล้วยแถวกล้วยเนี่ย
ฟ้าไปทางไหน
บอกแล้วมันว่ายหนี
ว่ายตามไปดิเขา
ลูกเก่าอีกหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ในทะเลนั่นแหละ
เป็นคนที่อยู่ข้างบนอ่ะ
อยู่ในทะเลนั่นแหละ
ไอ้รูปที่มันถ่ายผมว่าน่าจะรูปล่าสุดมันเลยตอนเนี้ย
อ๋อน่าจะรูปตอนเนี้ยที่มันถ่ายอยู่น่าจะล่าสุดนี่ไม่น่าใช่รูปเก่าดูแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเกาะต่อไหมนักประดาน้
เฮ้ยไปเกาะไม่ได้มันโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตรงกล้วย
อยู่ตอนเนี้ยมึงว่ายกระจายดิมึงว่ายกระจายกันเลยตอนเนี้ยมึงว่ายกระจายเลยว่ายไปไหนก็ได้พยายามจะกลับฝั่งอ่ะขอบแบบว่ายไปเลย
แล้วมีแต่ตัวขยัน
เออ
เกาะห้ามไปใช่ปะเกาะ
ใช่พี่ใช่
เข้าฝั่งเลย ตอนนี้ต้องเข้าฝั่งแล้ว
ำว่ายเลยว่ายเลย
ใช่มึงว่ายกลับฝั่งอ่ะแต่กระจายอ่ะกระจายอ่ะกระจายกันขึ้นตรงไหนก็ได้เผื่อเจอเผื่อแจ็คพอตเจอ
คิดว่าไอ้8คนนั้นเนี่ย มันมีความขยันหนึ่งขั้นที่แบบจะว่ายกระจาย
แล้วก็ว่ายกลับมา
มึงเอาเหรียญบาทเสียบมามึงเอาเหรียญบาทเสียบ W ไว้
เป๊ปนี่มีตั๋วแค่ขาไปได้ไหม ตั๋วขากลับ
เฮ้ยมือดีมือดีนักประดาน้ำอยู่ไหน มือดีอยู่ไหน
เด็กๆว่ายกลับว่ายกลับว่ายกระจายว่ายกระจาย
ครับผม
ใครขึ้นรถกลับไปหมอกับบ่อไปแล้ว
ว่ายกระจายว่ายกระจาย
ใครไปกับหมอ
ซ้ายออกขวาออกซ้าย
แรงไม่พอแรงไม่พอจะจมน้ำแรงไม่พอ
กูไปซ้ายเดี๋ยว
เหลือ
แรงไม่พอแล้วไม่หิ้วหน่อย
เหลือสองอันนี้
ไม่เดี๋ยวกูว่ายออกซ้ายเดี๋ยวกูว่ายออกซ้าย
ตกฮอหมอไอ้อยู่ดีเด้งตกเอง
ไอ้ปึ๊บไปเจอแม่ง
เรามาไปไหนเนี่ย
อุ้มค่าย
ว่ายเข้าฝั่งไงเข้าฝั่งแต่แบบกระจาย
บอกมันรอมาเยอะละไอ้เหี้ยกูรอมา3 วันละ
กระจายเนาะเดี๋ยวเพื่อนมารับ
โอ้
ไหนวะ
มันมีทราย
ขยันหน่อยขยัน
มันด้วยนะพี่
เป็นอะไรกันอ่ะมึงขี้เกียจเนี่ย
เพื่อนเขาจะกลับฝั่งแล้วมึงยังหาทางขึ้นเรือไม่เจอเลยเหรอ
ไอ้ย้อมมึงลองขับไปดูตามไอ้เกาะข้างหลังบ้านมันดิที่มันเป็นเกาะที่มันโผล่
กำลังไล่
ขี้เกียจ
กำลังไล่ทรายข้างหลังบ้านเนี่ยพี่ปืน
ต้องดูบนเกาะเลยต้องดูบนเกาะด้วย
มันดาดผาตึมเลยเมื่อกี้เห็นอยู่
กูจำได้ว่ามันเคยถ่ายรูปแบบอยู่บนเกาะมาน่าจะเกาะหลังบ้านนั่นแหละ
ไอ้ของงั้นแป๊บนึงพี่ผมเล่นร่อนก่อน
โอ้เหนื่อยว่ายกลับเนี่ยไอ้เหี้ย
น้ำมาแล้วดูข้างล่างเอาอะมองได้ไกลอยู่นะในน้ำอะ
ก้าวมึงไปไหนแล้วเนี่ย
ร่อนตามชายฝั่งพี่
มาเดี๋ยวกูเองนักประดาน้ำคนนั้นอะ
กูว่ายถึงฝั่งแล้วกูว่ายถึงฝั่งละเดี๋ยวกูไปขับ
จะร่อนไปตกกุ้งพี่
ไวไปเปล่า
เอ้ยเมื่อกี้ใครอยู่บนฮออ่ะเมื่อกี้ไวเลยนะ
ใครขึ้นหอไปไวจัดเลย
ไม่กูว่ายมานานแล้วพวกมึงมันช้ากันยืนมนจะเชิงอ่ะ
นี่อยู่แต่ฝั่งตั้งแต่แรกเปล่าวะ
เฮ้ยตัวกูจะขึ้น
หลังบ้านมันปะ
ตัวกูจะขึ้นอย่างเดียวเลย เป็นอะไรเนี่ยตัวกูนะ
ไปดูชายหาดหลังบ้านมันเนี่ย
อุ้ยน้ำอย่างลึกอะน้ำโคตรลึกน้ำโคตรลึก
ดูหน่อยแล้วกันผมกลับไปดู
แอบไปลงไปดูเกาะกลางวายตามมานะ
พี่ให้ผมไปแล้วผมจะเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวกูไปเอง
กูจะว่ายตามเรือไปนะกูไม่สนละกูเห็นเรือละ
ใครว่ายแบบว่าน่ะคนแรกอะ
มีเรือต้องมีโชคเว้ยผมคิดไว้อย่างนี้เสมอ
เจอกันย้อนพี่ว่ายน้ำแล้ว
คนว่ายมาแล้ว 4-5 คนแล้วเนี่ย
เฮ้ยตัวผมมันนะเอ้ยมันรับแรงดันในน้ำไม่ไหวอะตัวผมอะโหลึกจัดเลยว่ะฮะกูเพิ่งออกจากเรือมานิดเดียวเองเหรอนี่ไอ้เฮียอยู่ในน้ำตั้งนานโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยหลงทางอ่ะตัวผมมันรับแรงกดในน้ำไม่ไหวอ่ะ
ไปตรงที่ขุดแร่สีแร่อะไรได้ไหมพี่
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้เหรอ
โอ้โหน้ำโคตรลึก
ห้ามขึ้นเกาะเลยห้ามขึ้นฝั่งเลยน้องฝั่งนู้นละ
แต่ถ้าแบบไปว่ายน้ำในแถวนั้นได้ไหมแต่ไม่ขึ้นเกาะนะ
โอ้ยมีเรือใบว่ะ
เสียง
ว่ายอย่างงี้ดีกว่าว่ะ
อะไรย้อนอะไรที่มันเสี่ยงก็อย่าทำสิครับ
ไอผมเห็นมันน้ำใสๆไงผมเคยมีนี่อยากไปตรงน้ำใสๆ
งั้นไปเลยโดนอยู่แล้วกูไม่ได้โดน
โอ้โอ้จะค่ำแล้วยังกูยังไม่ถึงฝั่งเลย
ช้าจังพี่ถึงแล้วมัวแต่รอขึ้นฮอกันมันก็ช้าอย่างนี้แหละพี่ว่ายมาตั้งแต่แรกอะ
แล้วว่าเนิร์ดถึงแล้วใช่ไหม
แล้วมีลมแล้วเนี่ยมาดักขอบแล้ว
ไวว่ะไวจัดเลยว่ะ
กีฬาเก่านะนักกีฬาว่ายน้ำเก่า
ร้านอาหารมันอยู่ตรงไหนบ้างวะจะไปซื้ออาหารแดกไอ้เหี้ย
แถวไอ้ร้านหัวใจไอ้
วิ่งไม่ช่วยครับไม่ช่วย
ร้านหัวใจลง
อาหารไทยหรือว่า
ต้องเป็นยาของตำรวจอะไว
เอาอาหารไทยพอ
อาหารไทยมีนอกเมือง ไปตาย
นี่ไงส้มตำอ่ะพี่ตรงริมเลอ่ะผับริมเลอะ
เต๋ยังอยู่ไหมพี่เต๋
อยู่ เกาะไม่มีเกาะหลังบ้านมันเนี่ย
เต๋ไปดูตรงอุโมงค์น้ำดิ
เดี๋ยวผมไปเนี่ยพี่เดี๋ยวผมไล่ไปแป๊บ ขึ้นเกาะ
ไปว่ายขึ้นตรงสนามบินป่ะแล้ว ไล่เพื่อนแข่ง
อยู่กูเช็คอยู่
ดักมานานละ
กูวนขับเช็คริมขอบน้ำอย่างเยอะเลยตอนนี้ กูว่าแม่งอยู่แถวชายหาดชายหาดแถวบ้านมันเว้ย
พี่ผมว่ามันน่าจะมาตายตอนเที่ยงถึง6 โมงเย็นนะพี่
ถึงฝั่งแล้วว่ากู
อยู่ไหนเนี่ยนมสด
พี่
ต้องทำอะไร
ไปด้วย
จะถึงนะพี่ชี่พี่อยู่ไหน
อยู่หลังเองเป็นหลา
มึงไหวไหมไอ้บามมึงไหวอยู่ไหม
ว่าอยู่น่ะ
เขาขึ้นฮอกันแล้วอ่ะ
ใครขึ้นหอว่าเขาให้ไหว้กลับ
โอ้ ไกลแล้วเว้ยไกลอยู่เว้ย
หน้ากากมึงหมดแล้วมึงไม่ต้องใส่นะมันเปลือง
พี่บอกเขาว่าหลอดหมดอ่ะพี่ไม่งั้นเขาไม่ห่อกลับอ่ะพี่
โอ้ถึงแล้วว่า ใช่ครับพี่ใช่
ตาเถอะนะ
น่าจะว่ายไปถึงเรือรบข้างบนแล้วนะ
ขอให้เจอหลับฝันดี
ไวจังวะ
นักว่ายน้ำพวกเนี้ย
แปลว่าทุกวันที่ผ่านมาแม่งอยู่ตรงนี้หมดเลยทุกรอบนี่หว่า
ขึ้นบกมาแล้วอย่าลืมไปครับถังดำน้ำกับเอ็มร้อยนะใครเปิดกดกิน
ว่าแจ้งจำนวนคนไปเขาบอกอยู่ในเมืองแต่หาไม่เจอ
อะไรนะ
ถือว่ามันน่าจะอยู่เรือรบอย่างนี้ทุกวันเลย เราถึงแจ้งไปว่าแบบคนเขา ATC
ไม่ได้ตอนนี้แจ้งได้ไหม
แจ้งได้แจ้งได้แจ้งได้
ไว้แล้วเขาบอกจะโทรหามึงอะมึงลองโทรหาทีทีดิ
ลองโทรให้อีกรอบครับ
พูดตรงครับพี่นิ้วชี้จะเป็นตะคิวคิวแล้วครับนี่
ว่ายนานจริงนะนานจริง
พัดว่ายไวเนี่ย
ๆว่ายโคตรนาน
ขากลับไม่ถึงก่อนเองเฉยเลยว่ะพัด
รอแล้วครับพี่ไวจ้า
ย้ายวอปิดเสียงไปอีกวอนึงคุยกันหน่อย
ขออนุญาตนะครับคนดูแป๊บนึงนะ